สวัสดีค่ะ วันนี้บุ้งก็จะมาทำ current favorite video นะคะ ซึ่งมันก็คือวิดีโอที่บุ้งจะบอกว่าช่วงนี้บุ้งชอบทำอะไรบ้าง คนส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบทุกเดือนทุกเดือนกันนะคะ แต่ว่าพอดีเดือนที่ผ่านๆมาบุ้งไม่ค่อยได้ ทำวิดีโอพวกนี้นะคะ เพราะว่าบุ้งไม่ได้ใช้ของอะไรเยอะแยะ บุ้งก็เลยจะมารวมยอด 2-3 เดือนที่ผ่านมา แล้วของส่วนใหญ่ที่บุ้งจะมาลงวันนี้ก็คือของที่บุ้งใช้ในเดือนมีนากับเมษานะคะ ช่วงนี้ที่อเมริกาอากาศก็ดีขึ้นแล้วนะคะพระอาทิตย์ส่องแสงข้างนอกอากาศสดใส แล้วก็ต้นไม้ดอกไม้เริ่มออกมาให้เห็นกันแล้วนะคะงั้นบุ้งก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าอากาศเราจะเริ่มร้อนนะคะบุ้งจะเริ่มจากที่ใบหน้าก่อนเลย นี่ก็คือ Laura Mercier Tinted Moisturizer SPF 20 Oil Free นะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันเริ่มร้อนแล้วบุ้งก็เลยไม่อยากจะใช้ foundation หรือว่า BB cream ที่มันรู้สึกหนักหน้าค่ะ เพราะมันอาจจะทำให้มันดูแบบ crease ตามรอยแบบใต้ตาหรือตามแบบตาอะไรอย่างนี้ได้นะคะ บุ้งอยากจะใช้อะไรที่มันเบาหน่อยนึง ซึ่ง tinted moisturizer มันแบบ perfect มากๆ เพราะว่า tinted moisturizer คือเหมือนกับ moisturizer ที่เราทาไปบนใบหน้าของเราให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ผิวมันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีสีมาด้วยเพราะมันเป็น tinted นะคะ แล้วก็สีของบุ้งก็คือ nude นะคะของ Laura Mercier อันนี้เป็นเวอร์ชัน oil free แล้วมันก็มี SPF ซึ่งแปลว่าบุ้งแบบถ้าสมมติชอบลืมทาครีมกันแดดอย่างนี้ใช้อันนี้เข้าไป มันก็จะมีกันแดดไว้ให้แล้วด้วยแล้ว oil free เพราะว่าบุ้งไม่อยากให้หน้าตัวเองมันเพราะอากาศข้างนอกก็ร้อนอยู่แล้วนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรอยู่บนผิว แล้วก็มันจะเหมือนกับลดรอยแดงได้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติคนที่สิวเยอะบุ้งจะไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่ามันปกปิดอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่ว่าบุ้งก็ชอบอันนี้มากสำหรับ 2 เดือนที่ผ่านมานะ ในเมื่อเราใช้ base ที่มันมีความปกปิดไม่เยอะขนาดนั้น เราก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วคอนซีลเลอร์อันนี้เป็น Rediscover ของบุ้งบุ้งจะมีตู้เก็บเครื่องสำอางอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วตอนเดือนมีนาบุ้งกลับไปเมืองไทยเพราะว่ามีหยุดเรียน 2 อาทิตย์ค่ะ ตอนนี้บุ้งก็ไปเจอมันแล้วก็กลับมาใช้ใหม่นะคะ บุ้งชอบมากเลย อันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ของ Urban Decay นะคะ 24/7 Concealer Pencil นะคะ มันจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นดินสอคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็มันดีมากเลยเพราะว่ามัน blend ได้ง่ายมากๆ สีอันนี้ที่จริงอันนี้สี FBI นะคะที่บุ้งใช้ มันอ่อนกว่าใบหน้าบุ้งไปนิดนึงเพราะว่าบุ้งสั่งออนไลน์แล้วสั่งสีผิดนะคะ แล้วมันอ่อนไปแต่ว่าข้อดีของคอนซีลเลอร์นี้คือเพราะมัน blend ง่ายมากๆ พอเราเกลี่ยมันเข้าไปกับผิวหน้ามันรู้สึกว่ามันไม่สว่างเกินไปไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น แล้วก็ มันรู้สึกมันเข้ากับใบหน้าของเราได้ถึงแม้มันจะอ่อนเกินไปอะค่ะ แล้วก็บุ้งใช้อันนี้ตรงใต้ตาดำนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ตรงจมูกตรงคางแล้วตรงหน้าผาก แล้วก็ตรง spot นิดนึงได้ เพราะว่าอันนี้ก็เหมือนกับบุ้งใช้มันเป็นไฮไลท์ไปในตัวเลยอะค่ะ ก็ชอบมากเลย แล้วต่อไปก็ยังคงเป็นใบหน้าอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้มานานมากแล้ว แต่ว่าไม่เคย mention ใน favorite video สักเท่าไหร่ ก็คงจะเห็นกันใน tutorial ที่บุ้งใช้ต่างๆ นานานะคะ อันนี้ก็คือแป้งของ Bobbi Brown ค่ะ เป็นแป้งตลับ Foundation นะคะ ซึ่งมันจะ เป็นตัวแป้งแล้วก็ตัวพัฟตรงนี้ เราต้องซื้อไอตัวตลับกับตัวแป้งแยกนะคะแปลว่าถ้าสมมติเราใช้แป้งหมดเราก็ซื้อแค่ไอตัวแป้ง เดี๋ยวเอามาให้ดู ไอตัวแป้งตัวเนี้ยก็ซื้อแค่อันนี้ใหม่แล้วก็เอามา ใส่มันเข้าไปนะคะ แล้วก็อันนี้บุ้งใช้สี Warm Sand ค่ะ อันนี้ชื่อว่า Illuminating Finish Powder Compact Foundation SPF 12 PA+ ชื่อยาวมาก สี Warm Sand นะคะ อันนี้ก็จะอ่อนกว่าหน้าบุ้งตอนนี้นิดนึง เพราะตอนนู้นบุ้งเคยหน้าขาวกว่าตอนนี้ค่ะ แล้วบุ้งก็เป็นคนที่ไม่ได้หน้ามันขนาดนั้น แต่ว่าก็มีตรง T-zone นะคะ บุ้งก็เลยจะใช้ไอตัวเนี้ยปะตรง หน้าผาก จมูก คาง แล้วก็ตรง โหนกแก้มตรงนี้ค่ะ ให้มันเหมือนเป็นไฮไลท์ไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากใบหน้านะคะบุ้งก็จะมาเอาตามที่บุ้งแต่งหน้าตัวเองเลยแล้วกันเนาะ เอามาที่ตานะคะ ตานี้ก็คงจะเคยเห็นใน tutorial หลาย ๆ อันของบุ้งแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็น palette ของ wetnwild นะคะ ชื่อว่า Comfort Zone มันจะเป็น palette ที่มา 8 สีนะคะ อันนี้เป็น palette ที่เป็นสี neutral นะคะ มันจะมี palette สีอื่นเป็นสีฟ้า สีม่วงอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเคยมีtutorial อันสองอันที่บุ้งใช้สีนี้เป็นสีหลักนะคะ ซึ่งทั้งเดือนตลอดทั้งเดือน มีนาบุ้งใช้แต่สีเนี่ย ใช้สีนี้กับอายไลเนอร์แล้วก็แบบเสร็จแล้วอะแล้วสีมันสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีโทนสีเขียวที่มันเป็น neutral เหมือนกันสีนี้สี brown bone อันนี้ก็สวย แล้วก็ตรงเข้มขึ้นก็จะเป็น smoky eye ได้นะคะ มันเป็น eyeshadow ที่ดีมากเพราะมันแบบ pigmented มากๆจริงๆอะค่ะช่วงนี้บุ้งไปโรงเรียนบุ้งก็แค่ทาคอนซีลเลอร์ทาแป้งทาคิ้วแล้วก็ทามาสคาร่านะคะ แล้วมาสคาร่าที่ช่วงนี้บุ้งใช้เยอะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะมาสคาร่าของ Fairydrops นะคะ มันเป็นยี่ห้อของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่รู้ๆอยู่มันจะมีที่ดังๆอยู่ 4 รุ่นก็คือ สำหรับความยาวแบบ waterproof กับธรรมดา แล้วก็ความหนาแบบ waterproof แบบธรรมดา อันนี้รู้สึกจะเป็นแบบยาว waterproof นะคะ Fairydrops เขาจะขึ้นชื่อตรงตัวด้ามที่มันเป็นตุ่มๆ 3 อันนะคะ อย่างที่เห็น แล้วมันก็จะเป็นงองอค่ะ มันให้ความยาวที่แบบยาวมากๆ แล้วมันจะทำให้แบบตาบุ้งดูเปิดตาดูโตขึ้น ซึ่งบุ้งชอบ ให้ตาตัวเองดูโต เพราะว่าบุ้งมีตาชั้นเดียวนะคะ ช่วงนี้บุ้งก็ออกกำลังกายหลังเลิกเรียนเยอะนะคะ บุ้งแบบไปวิ่งไปโยคะอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เพราะเจ้าตัวนี้เป็น waterproof นะคะ บุ้งไม่มีสีดำๆอยู่ใต้ตาอย่างที่ใช้มาสคาร่าตัวอื่นซึ่งบุ้งชอบมากเลยก็นี่นะคะ Fairydrops ต่อไปก็มาที่ใบหน้าของเรากันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่า spring เรามาถึงข้างนอกมีดอกไม้มีอะไรดูสดใสสดใสบุ้งก็เลยจะกลับมาที่การชอบปัดแก้มเหมือนเดิมนะคะ เพราะช่วง winter บุ้งจะชอบแนว contour หน้าอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้บุ้งชอบให้แก้มเราดูสดใสสดใสเป็นธรรมชาติ วันนี้บุ้งมีที่ปัดแก้ม 2 อันนะคะ อันนึงจะเป็นแบบครีมค่ะ อันนี้ของยี่ห้อ elf ค่ะ หรือ ELF มันเป็นยี่ห้อ drugstore ที่ถูกมากๆของที่อเมริกานะคะ แล้วบุ้งว่าอันนี้มันจะทำตามMakeup Forever Blush นะคะ มันจะเป็นสไตล์ครีมเหมือนกัน ซึ่งเราจะพับมันออกมาจากเต้าตัวนี้นะคะ แล้วก็สีอันนี้ก็คือสี Diva นะคะ สีมันแจ๊ดมากเหมือนสีปากที่บุ้งใช้อยู่ตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็เราปั๊มออกมาน้อยมากๆ แล้วเราก็ใช้ บุ้งจะปั๊มมันออกมาที่มือก่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว tap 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 สีออก แล้วก็ค่อยลงเพราะว่าสีมันเข้มมากๆ มันแบบ little goes a long way อะค่ะคือเราปั๊มออกมานิดเดียวจริงๆ แล้วเราก็ใช้คือบุ้งพยายามปั๊มปั๊มไม่สุดแล้วนะปั๊มจึ๊กนิดนึงอะแล้วมันยังเหลือ product อยู่ที่มือเลย เพราะว่ามันต้องใช้น้อยมากๆจริงๆ ไม่งั้นหน้าเราจะกลายเป็นแบบสีชมพูแบบตัวตลกอย่างนี้นะคะ ในเมื่อเรามีสีชมพูที่มันแปนมากๆเลยจริงๆ เราก็ต้องมีสีชมพูสำหรับแบบทุกๆวันด้วยนะคะ เป็นของ Drugstore เหมือนกันของยี่ห้อ NYX หรือว่า nyx นะคะ สีDusty Rose ค่ะ เป็นblush แบบ powder blush ธรรมดาของ nyx นะคะ ซึ่งเขาดังมากเลยแล้วก็กูรูหลายคนใน YouTube ก็ใช้กันนะ มันจะเป็นออกสีโทนชมพูส้มซึ่งใช้ได้ทุกวัน เราจะแต่งโทน cool หรือจะแต่งโทน warm เราก็ใช้อันนี้ได้หมดเลยค่ะ ซึ่งบุ้งก็ชอบมาก แล้วมัน pigmented มากจริงๆ เพราะบุ้ง tap ไป tap เดียวแล้วบุ้งก็ใช้ได้แล้ว ถึงบุ้งจะชอบใช้ blush ของช่วงเดือนนี้นะคะ บุ้งก็ยังไม่ลืม contour หน้าค่ะ เพราะก็ยังอยากหน้าเล็กอยู่นะ bronzer ค่ะของ NYC นะคะ Smooth Skin Bronzer Face Powder สี Sunny นะคะ เหตุผลที่เจ้าตัวนี้มาอยู่ใน favorite ของบุ้งนะคะ เพราะว่าบุ้ง hit pan ค่ะ แล้วพอบุ้ง hit pan บุ้งจะรู้สึกว่าแบบ โอ้ยรู้สึกได้ใช้ makeup จริงๆเพราะบุ้งชอบซื้อเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็พอเรา hit pan เราก็รู้สึกว่า เอ้ยที่เราซื้อมาเราไม่ได้แบบสูญเปล่าไปกับตังค์ที่ซื้อมาแล้ววางทิ้งไว้เฉยๆ เพราะว่าเราได้ใช้มันจริงๆ แล้วหลังจาก hit pan บุ้งก็เลยใช้มันไปเรื่อยๆ ก็เลยกลายเป็นว่าใช้มันทั้งเดือน อันนี้จะใช้กับแปรงอันใหญ่ๆ แบบ powder brush นะคะ แล้วก็ bronze ไปทั้งหน้า เพราะว่าสีอันนี้มันค่อนข้างจะอ่อนค่ะสำหรับโทน skin บุ้งมันเป็น contour ไม่ได้ แล้วก็ถ้าสมมติเข้มกว่าบุ้งก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะมันอาจจะออกส้มนิดนึง แต่ว่ามันจะ contour ได้ถ้าสมมติคุณสีผิวอ่อนนะคะ อันนั้นก็คือ bronze หน้านะคะ ต่อไปบุ้งจะใช้ bronzer ที่สำหรับ contour หน้าค่ะ บุ้งก็จะใช้แค่เป็นแบบน้อยๆ แค่ตรงข้างใต้ cheekbone นะคะ แล้วก็ตรงจมูกค่ะ เพราะอันนี้จะทำให้หน้าเราดูเล็กลงเพราะสีมันจะเข้มขึ้นแล้วมันก็จะชัดกว่านะคะ ของ Too Faced ค่ะ Chocolate Soleil Matte Bronzing Powder มันอันนี้จะเป็นรุ่นเล็กเพราะว่าบุ้งซื้อของ Sephora ที่มันเป็นชุดให้มาแบบ 8-9 อันสำหรับ bronzer blush highlighter อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วอันนี้ก็คือหนึ่งในนั้น แล้วอันนี้รู้สึกว่ามันจะใช้cocoa powder จริงๆในการทำนะคะ ซึ่งมันก็จะมีกลิ่นหวานค่ะ บุ้งก็ชอบอันนี้สำหรับ contour นะคะ เพราะว่าอันก่อนหน้าบุ้งใช้สำหรับ bronzing นะคะ จะให้ดูว่าสีมันค่อนข้างจะแตกต่างกัน อันนี้จะน้ำตาลเข้มกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะดูส้มๆอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทั้งคู่เป็น matte ค่ะ เพราะบุ้งชอบ bronzer แบบ matte มากกว่า เครื่องสำอาง 2 ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นสำหรับปากนะคะ อันแรกอันนี้บุ้งจะใช้ในช่วงเดือนมีนามากกว่าเดือนเมษานะคะ เพราะว่าสีมันออกจะเข้มหน่อย บุ้งจะใช้อันนี้ตอน winter อันนี้เพื่อนบุ้งให้บุ้งวันเกิดตอนเดือน กุมภานะคะ จะเป็น lipstick ของ YSL ค่ะ มันจะเป็น lip stain นะคะ ที่ applicator มันเป็น brush อย่างนี้ค่ะ สีอันนี้ก็จะออกเป็นแบบแดงๆโทนแบบชมพูชมพูนิดนึง ซึ่งมันไม่แดงเกินไป แล้วมันก็สวยมากเลยเพราะว่าแบบ มันดูยัง spring ได้ด้วย แล้วก็ winter ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะอยู่ติดทนได้นาน ถ้าเราใช้ประมาณ 3 ชั้นนี้นะคะ แล้วก็ยังดูสี glossy glossy ด้วยค่ะ อย่างที่บอกพูดมาหลายรอบแล้วในวิดีโอนี้ว่าบุ้งชอบ spring อากาศสดใส ชอบให้มันดู fresh fresh นะคะบุ้งก็ชอบสีปากที่มันจะแบบ ไอ้อะแบบจ้าสดใสชมพูมากขึ้นนะคะ ของ MAC นะคะสี Shadows Box ค่ะ เป็นเวอร์ชัน Amplified มันจะเป็นสีชมพูแบบ ไม่เป็นสีชมพูที่สามารถใช้น้อยๆ แล้วให้ดูเป็นธรรมชาติได้ หรือถ้าสมมติเราใช้เยอะๆ มันก็จะเป็นสีชมพูจ้าที่แบบ ทุกคนหันมามองอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ อันนี้บุ้งก็ชอบมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ตอนช่วง winter มันก็เลยเหมือนกับเป็น kind of เป็น rediscover เหมือนกันค่ะ แล้วก็ beauty product อีกอย่างหนึ่งของวันนี้นะคะ วันนี้บุ้งก็ใช้มันอยู่เหมือนกัน ซึ่งคืออยู่บนเล็บบุ้งนะคะ อันนี้จะเป็นสีshimmer shimmer นะคะของ Sephora by OPI ค่ะ สี Already Famous นะคะ อันนี้จะเป็นสีโทน neutral ที่มี shimmer นะคะ ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาบุ้งชอบยาทาเล็บที่มันเป็นครีมเวอร์ชันมากกว่านะคะ เพราะมันจะแบบสีเรียบๆเป็นสีธรรมดา แต่ว่าอยู่ๆมาช่วงเดือนมีนาเมษานี้บุ้งก็เริ่มกลับมาใช้สีที่มันเป็น shimmer ใหม่นะคะ แล้วบุ้งก็คิดถึงมันมากเลย แล้วอันนี้บุ้งก็ชอบมันมาตั้งนานแสนนาน แล้วบุ้งชอบ neutral แล้วบุ้งก็ชอบ shimmer ตอนนี้ อันนี้ก็เลยเป็น perfect นะคะ นั่นคือทุกอย่างของ beauty product ในวันนี้นะคะ บุ้งจะมีอย่างหนึ่งก็คือ random favorite นะคะ random favorite ของบุ้งวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ เคสมือถืออันนี้นะคะ บุ้งใช้มือถือ Samsung Note 2 นะคะ ใหญ่มากจริงๆ ใหญ่เท่าหน้าเลยดูสิ เพราะว่าก่อนหน้านี้บุ้งใช้เคสที่มันแบบมันใหญ่มาก มันเป็นแบบรูปรถ แล้วก็มันแบบมันคือมันน่ารักอะแต่มันแบบมันใหญ่แล้วมันก็หนัก แล้วมันก็แบบโอ๊ยใส่อะไรยากใช่ไหมคะ บุ้งก็เลยออกไปซื้อ Amazon ค่ะ เคสของ Samsung Note 2 เพราะว่า Samsung Note 2 เขายังทำเคสออกมาไม่เยอะเท่าพวก iPhone เพราะว่าทุกคนใช้ iPhone kind of แต่บุ้งชอบเจ้าตัวนี้มากเลย แล้วก็ เลยรู้สึกว่าชอบโทรศัพท์ตัวเองมากตอนช่วงนี้ เพราะมันรู้สึกบางอีกแล้ว แล้วมันก็กลับมาเบาอีกรอบนึง แล้วสีฟ้าก็คือสีที่บุ้งชอบที่สุดในโลกนี้ แล้วก็คือเคสที่แบบชอบมาก มัน simple มัน nice มัน perfect มันดี ก็นั่นแหละค่ะrandom favorite ของบุ้งใน ช่วงนี้นะคะแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของ current favorite video ของบุ้งค่ะ ขอบคุณที่ดูกันนะคะ ขอให้ทุกคนชอบวิดีโออันนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติมีอะไรจะพูดกับบุ้งหรือมีอะไรอยากจะให้บุ้งทำก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วจะดีมากเลยถ้าสมมติชอบวิดีโอนี้แล้วก็ให้ thumb up ของบุ้งนะคะแต่ถ้าอยากดูวิดีโออะไรที่บุ้งจะมีมาในวันหน้าก็ subscribe บุ้งข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วบุ้งก็จะรู้สึก happy มากเมื่อได้อีเมลตึงเข้ามาว่า YouTube you have a new subscriber บุ้งแบบโอ๊ยดีใจ ก็ขอบคุณมากๆที่ดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ